วิธีลบบัญชีธนาคารที่ผูกกับ Google Play Store มาดูขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่แอป Play Store เมื่อเข้ามาแล้วให้กดตรงไอคอนด้านหลังค้นหาแอปและเกม ต่อไปนะครับให้กดเมนูการชำระเงินและการสมัครใช้บริการ หน้าต่อไปให้กดวิธีการชำระเงิน ในหน้าวิธีการชำระเงินนะครับ เราก็จะเจอบัตรของธนาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเดบิต หรือว่าบัตรเครดิตที่เพื่อนๆ เคยผูกกับบัญชี Google Play Store ไว้นะครับ มันจะแสดงผลอยู่ตรงนี้ ในกรณีที่เราอยากลบบัตรของธนาคารเหล่านี้นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้านี้ จากนั้นให้เลื่อนหน้าจอลงมา เลื่อนลงมาแล้วกดเมนูตั้งค่าการชำระเงิน ต่อไปนะครับ มันจะสลับไปยังเบราว์เซอร์ Google ของเรานะครับ และมันจะอยู่ในหน้าของ Google Play ในหน้านี้นะครับ มันจะมีบัตรที่เราไปผูกกับบัญชี Google Play Store อยู่เนาะ เราสามารถลบได้ในหน้านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลบบัตรลบบัญชีธนาคารไหน ก็ให้กดนำออกที่บัตรธนาคารนั้นเลย ต่อไปมันจะขึ้นหน้านำวิธีการชำระเงินออกไหม ให้เรากดนำออก เมื่อเรากดนำออกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดออกไปที่หน้าจอหลักของมือถือเลย จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆปัดแอป Google Play Store ออก หรือว่าจะปิดเครื่องมือถือและเปิดใหม่ก็สามารถทำได้นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วให้กลับเข้าไปที่แอป Play Store จากนั้นให้เข้าไปที่หน้าวิธีการชำระเงิน ให้กดไปที่ไอคอนด้านหลังค้นหาแอปและเกม กดการชำระเงินและการสมัครใช้บริการ ต่อไปกดวิธีการชำระเงิน และเราจะเข้ามาหน้าของวิธีการชำระเงินเนาะ ในหน้านี้ให้เพื่อนๆมาเช็คดูเนาะว่าบัตรบัญชีธนาคารที่เพื่อนๆได้ลบออกจาก Google Play Store มันหายออกไปจากหน้านี้แล้วหรือยัง ถ้าหายไปแล้วนะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้เราได้ลบบัตรหรือว่าบัญชีธนาคารออกจาก Google Play Store เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ